สู่ Suthichai live ครับ ชายแดนไทยเมียนมาแม่สอดเมียวดี ตอนนี้สมการซับซ้อนยิ่งขึ้น หลังจากที่จีนส่งหลิวจงอี้มาช่วยปราบ มีการกดดันฝ่ายไทยให้ตัดไฟ ตัดน้ำมันตัดอินเทอร์เน็ต มีการปรับจุดยืนท่าทีของฝั่งของกะเหรี่ยงทั้งกะเหรี่ยง DKBA กะเหรี่ยงพุทธทั้ง BGF ซึ่งนำโดยหม่องชิตตู่ เมื่อวานนี้เปิดแถลงข่าวใหญ่ สื่อไทยสื่อพม่าเข้ามาบอกผมเป็นคนดี ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมช่วยปราบพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมเพียงแต่ให้เขาเช่าที่เท่านั้นเอง ผมผิดอะไร และตามมาด้วยที่หลิวจงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงสาธารณะจีน ไปเจอกับชิตตู่ด้วยหรือไม่ไม่มีข่าวแต่ไปที่ทำงานของ BGF เพื่อจะบอกว่าไปช่วยคนจีนที่เป็นเหยื่อออกมา ขณะเดียวกันก็มีการแถลงที่ปักกิ่ง และทูตจีนประจำประเทศไทยก็ไปพบกับคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม จับมือยืนยันความร่วมมือในการปราบอาชญากรรมข้ามชาติตรงชายแดนนี้เหมือนกัน ตกลงอยู่ดีๆชิตตู่ซึ่งเดิมไทยจะพยายามออกหมายจับ กลายเป็นคนที่จีนจับมือด้วย และให้ช่วยปราบ และผลที่ออกมาก็คือชิตตู่ก็แสดงบทของคนดีขึ้นมา หลิวของจีนชิตตู่ของ BGF กลายเป็นพันธมิตรร่วมกัน ไทยเราเดิมจะออกหมายจับชิตตู่ เราเป็นพันธมิตรกับจีน เมื่อวานนี้ชิตตู่แถลงให้สื่อไทยสื่อพม่าเจอเป็นครั้งแรกยืนยันว่าร่วมมือกันอย่างดี และก็ยังจะเรียกว่าตบหน้าไทยก็ได้ว่า กลุ่มพวกมิจฉาชีพพวกอาชญากรข้ามชาติอยู่ดีๆลอยจากฟ้าไม่ได้หรอก เขาก็ผ่านประเทศไทยเขาได้วีซ่าประเทศไทยนี่แหละดังนั้นมันต้องร่วมกันรับผิดชอบ นี่ มันกลายว่าตอนนี้เนี่ยความซับซ้อนของสมการก็คือตกลงไทยจะวางตัวอย่างไรกับชิตตู่ และเมื่อจีนกับไทยบอกว่ามีการประสานกัน3ฝ่าย ก็แปลว่ารัฐบาลมินอ่องหลายรัฐบาลทหารที่เนปิดอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งของสมการนี้ด้วยตกลงเราจะเอายังไง จีน มินอ่องหลาย ฝ่ายต่อต้าน ชิตตู่ DKBA และไทยก็ยังไม่รู้นะครับว่าระวางจุดยืนระหว่างกระทรวงต่างประเทศ ระหว่างกระทรวงกลาโหมระหว่างกระทรวงมหาดไทย เอายังไง ตรงนี้แหละครับ ที่ผมคิดว่ามันคือสมการที่ซับซ้อนมาก ที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมัน ให้กระจ่างแจ้ง เมื่อวานนี้โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนครับกัวเจียคุนแถลงที่ปักกิ่ง แถลงอย่างเป็นทางการเลยว่า รัฐบาลจีนกำลังทำงานร่วมกับประเทศไทยและเมียนมา ในการต่อสู้กับแก๊งอาชญากรรมออนไลน์เช่นธุรกิจการพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในประเทศที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมทั้งเป็นอุปสรรคต่อการแลกเปลี่ยนและเพิ่มความร่วมมือในระดับภูมิภาค การกวาดล้างแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงรัฐบาลจีนกำลังดำเนินการด้วยหลักการที่ทำเพื่อประชาชน และเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้ เป็นสิ่งที่คนทั่วโลกต้องการเห็น โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนบอกต่อครับว่าจีนกำลังทำงานร่วมกับประเทศไทย และเมียนมาแก้ปัญหาเหล่านี้ แก้ที่ต้นตอด้วย และเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มแก๊งอาชญากรเดินทางข้ามพรมแดนไปประเทศอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายในการก่ออาชญากรรม ซึ่งกระทรวงต่างประเทศของจีน จะสนับสนุนการทำงานของสถานทูตจีนในต่างประเทศ เพื่อให้การช่วยเหลือปกป้องผลประโยชน์ของชาวจีนที่อาศัยและทำงานในต่างประเทศด้วย สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำเมียนมาบอกว่าจีนและเมียนมา แลกเปลี่ยนข้อคิด เห็นเชิงลึก เกี่ยวกับการยกระดับการบังคับใช้กฎหมาย และความร่วมมือเพื่อร่วมกันปราบปรามแก๊งอาชญากรรมข้ามพรมแดน ฝ่ายเมียนมาเสนอมาตรการที่จะดำเนินการในอนาคตอันใกล้ เพื่อปราบการพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยจะเพิ่มการประสานงานกับจีน และประเทศเพื่อนบ้านที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในทุกระดับ นี่เป็นเสียงทางการ ของฝั่งจีน แต่เราไม่แน่ใจ ว่าตกลง ทางไทยเราเนี่ยวางจุดยืนอย่างไร ว่าจะทำให้เกิดความ ชัดเจน ว่าเรากำลังจะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ แยกถูกหรือแยกไม่ถูกอย่างไร เพราะตอนนี้ ในพม่าเอง ก็มีฝั่งที่เป็นรัฐบาลทหาร กับฝั่งที่ต่อต้านรัฐบาลทหาร แต่มาอยู่ที่เมียวดี แล้วก็มี มองชิตตู่ที่อ้างว่าทำงานให้กับ ทั้งรัฐบาลทหารพม่า ทั้งประสานกับฝ่ายต่อต้านด้วย ความสับสนตรงนี้แหละครับที่มัน ทำให้เราไม่สามารถจะเข้าใจได้ว่า ตกลงตอนนี้มันเป็นยังไง และก้าวต่อไปเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาชญากรรมข้ามชาตินี้ไทยเราจะวางตัวอย่างไร หม่องชิตตู่เองก็พยายามเคลียร์ตัวเองครับ พยายามบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับ เรื่อง เลวร้ายต่างๆอย่างไรทั้งสิ้น เพราะว่า หม่องชิตตู่โดนกดดันจากจีน ชัดเจนนะครับ ว่าการที่หลิวจงอี้มาอยู่แถวนี้ถึง2 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยเนี่ย และไปทุกจุดเลย ฝั่งเมียวดีมากรุงเทพไปฝั่งแม่สอด แล้วก็ ไป จะเรียกว่ากดดันหรือจะเรียกว่าเป็นการประสานงานเป็นการเสนอแนะก็ตามแต่ เป็นการใช้บารมีของจีน อย่างเต็มที่ทีเดียว ฉะนั้นอยู่ดีๆชิตตู่ก็กลายเป็นคนที่จีนถือว่า เป็นคนที่มี ความเป็นมิตร ร่วมกันปราบ แล้วจะทำยังไงต่อไปไม่มีใครสารจะบอกได้การที่ทูตจีนประจำประเทศไทยหานจื้อเฉียง ไปพบกับคุณภูมิธรรมก็ต้องการตอกย้ำถึงสิ่งที่กระทรวงต่างประเทศจีนแถลงนั่นแหละ ว่านะ เป็นการทำงานร่วมกันแล้วนะ ระหว่างกระทรวงต่างประเทศ ของ จีน กับของ ไทย และพม่าแต่เราไม่เห็นรายละเอียดข้อตกลง ที่ทางฝั่งของโฆษกกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้ออกมาแถลง ว่าโอ้ที่ หลิวจงอี้มาเนี่ยมันเป็นไปตามข้อตกลงของไทยเมียนมา กับจีน และเขามาเนี่ยภายใต้กฎหมาย ความร่วมมืออย่างนี้ก็ได้รับการยกเว้น แกจะมาแกจะข้ามไปไม่มีปัญหา แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายตม.ของเราอำนวยความสะดวกด้วย ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้มี ประเด็นเรื่องที่เรากลัวว่ามันจะเป็นการมองภาพว่าอธิปไตยของไทย ถูก ละเมิดหรือเปล่า คนไทยที่ตั้งข้อสังเกตก็ ไม่สบายใจ หลิวจงอี้เขาทำหน้าที่เป็นมือปราบนี่ ตรงไหนที่เขาที่ว่าเป็นประเด็น ตรงไหนที่เขาคิดว่าน่าจะต้องไปสอบสวนถึงที่เขาไม่ใช่มาลักษณะการทูตที่มาเจรจาเสร็จถ่ายรูปเสร็จกลับบ้าน แล้วก็ฝากคนนั้นฝากคนนี้ เขามา ภารกิจต้องจบ แต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยคำถามคือว่า และประเทศไทยเราจะวางตัวตรงนี้อย่างไร ความวุ่นวายภายในสงครามกลางเมืองของพม่ายังมีอยู่ ขณะเดียวกันถ้าชิตตู่กลายเป็นคนดีขึ้นมา ไทยเราจะปฏิบัติต่อชิตตู่อย่างไรจะเลิกกระบวนการที่จะ ขอหมายจับจากศาลใช่หรือไม่ แล้วชิตตู่ จุดยืนที่เราเห็นมีความกล้าวพอสมควรนะครับว่าเขาไม่ได้ผิดนะเขาช่วยด้วยซ้ำไป แต่เขาบอกว่าปัญหาไม่อยู่ฝั่งไทยหรือเปล่า ถ้าปัญหาก็อยู่ฝั่งไทย เราจะได้ข้อมูลอะไรจากชิตตู่เราจะให้ชิตตู่กันเป็นพยานเพื่อจะให้ข้อมูลเราเพื่อจะปราบคอร์รัปชันในฝั่งไทยไทยเทาหรือเปล่า หรือ เรายังจะเดินหน้ามองชิตตู่เป็นผู้น่าสงสัยอยู่ DKBA กะเหรี่ยงพุทธที่บอกว่าเขาก็เคลียร์ประกาศเลยว่าภายใน 28 กุมภาพันธ์นี่ใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาต้องออกไปให้หมด ตกลง DKBA นี่ยังเป็นกลุ่มต่อต้านรัฐบาลกลางทหาร และก็เป็นพันธมิตรกับฝ่ายเราและก็ฝ่ายชิตตู่อย่างไร อนาคตจะป้องกันไม่ให้เกิดกรณีของการ รวมตัวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้อย่างไรอีก ทุนสีเทาจะหลบหายไปเลยหรือไม่ การที่เราจะวางกองกำลังใหม่ของเราการที่เราย้ายนายตำรวจ ทั้ง3อำเภอที่ติดกับชายแดน ติดกับแม่น้ำเมยกับผู้ที่ดูแลตม.ก็ไม่รู้ว่าจะสอบไม่สอบและจะผลจะออกมาอย่างไรประชาชนจะรู้ไหมว่า มีความผิดมีความบกพร่องที่ต้องแก้ไขอะไรอย่างไร การทำงานตรงชายแดนจากนี้ไปเราจะมีหน่วยงานที่เป็น Single Command จริงไหม จะมีการประสานงานอย่างจริงจังที่จะไม่มีเพียงแค่ เป็นผักชีโรยหน้าเมื่อ หลิวจงอี้ไม่มาปรากฏตัว มันจะมีการทำงานต่อไปอย่างไร แล้วถ้าหากจีนส่งมาที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะมี กองกำลังผสม ร่วมกันไทยกับจีนหรือมีพม่าด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้แล้วพม่าเนี่ยถ้าเป็นกองกำลังผสมเนี่ยจะเป็นพม่าจากมินอ่องหลาย รัฐบาลทหารพม่าหรือจะเป็นกองกำลังจากกะเหรี่ยง หรือชิตู่ ตรงนี้ถ้ารัฐบาลไทยไม่แถลงให้กระจ่างแจ้งเนี่ย มันจะเป็นปัญหาต่อไปครับ มันจะทำให้เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร เอายังไงต่อไป และการที่เราตัด ไฟจะตัดนานเท่าไหร่ จะตัดตลอดเลยไหมแล้วตอนนี้ถ้าบอกว่าตอนนี้ลดลงไปเยอะแล้ว พังทลายรังโจรเยอะแล้วฝั่งชเวโกโก เคเคพาร์ค คิงโรมัน รวมไปถึงหลายหลายจุดตลอดแนวนี่ดูเหมือนจะ สามารถทำลายล้างไปหมดแล้วเนี่ยเราจะกลับไปส่งไฟ กลับไปส่งน้ำมัน ให้อินเทอร์เน็ตกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ยังรอคำตอบ แต่สิ่งแรกสำคัญเลยว่ารัฐบาลไทยต้องแถลงต่อประชาชนว่า ข้อตกลงร่วมกันทำงานกับจีนและเมียนมามันเป็นยังไง ผมอยากจะรู้จริงๆว่าจับมือกับเมียนมานี่จับมือกับทางทหารของเมียนมาหรือกับฝ่ายต่อต้านหรือกับชิตตู่หรือกับใคร และ กระบวนการทำงานมันเป็นยังไง ถ้าเราเห็นมีเจ้าหน้าที่จีนมา จะเป็นคุณหลิวมาหรือเป็นคนที่หลิวส่งมาหรือจะเป็นคนอื่นมาเขาจะมาทำงาน ประกบฝั่งไทยจะมีใครประกบจะเป็นตำรวจ หรือจะเป็นฝ่ายมหาดไทยหรือจะเป็นฝ่าย กลาโหม หรือจะเป็นมาจากสภาความมั่นคง อันนี้สิ่งที่คนไทย ต้องรู้เพราะมิฉะนั้น พอมีข่าว คนคล้ายๆกับคุณหลิวมา แล้วบินไปโน่นไปนี่เดินข้ามชายแดนต่างๆเราก็ต้องหนีไม่พ้นมีคำถาม แต่ถ้าเขามาอีกเราจะมี เจ้าหน้าที่ไทยระดับ เสมอภาคกัน ประกบกันไปเพื่อจะได้รู้เท่าทันกันมิฉะนั้นฝ่ายจีนจะมีข้อมูลมากกว่าไทย ถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาจะแบ่งปันข้อมูลกับเราภายหลังแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า จริงๆแล้วมันลึกกว่านั้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร วันนี้ก็มีจากตากก็มีความเคลื่อนไหวอีก ผู้ว่าราชการจังหวัดตากคุณชูชีพพงษ์ชัย ฐานะผอ.ศูนย์สั่งการชายแดนก็ไปลงพื้นที่ มณฑลทหารบกที่310คือค่ายวชิระปราการตรวจเยี่ยมเหยื่อค้ามนุษย์ที่กองกำลังกะเหรี่ยง ประชาธิปไตยหรือกะเหรี่ยงพุทธ DKBA ส่งตัวเหยื่อทั้งหมด260คนมายังฝั่งไทย เข้าสู่กระบวนการกลไกส่งต่อข้ามชาติ NRM เรียบร้อย และผ่านการประสานงานไปยังสถานทูตเพื่อส่งตัวกลับไป ผู้ว่าชูชีพบอกว่าวันนี้การคัดกรองทั้ง260คน มีการส่งตัวมายังบริเวณบ้านช่องแคบตำบลพบพระอำเภอพบพระ สัปดาห์ที่แล้ว เสร็จสิ้นแล้ว ผู้ว่าบอกว่าฐานะเป็นผอ.ศูนย์สั่งการ ชายแดนตากก็มาพบ รอกระทรวงต่างประเทศไทยประสานสถานทูตแต่ละแห่งให้มารับตัว ผลการคัดกรองมี258คนเป็นผู้เสียหายจากพรบค้ามนุษย์ อีก2คนส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนต่อไป ที่ผ่านมา ตั้งแต่วันอาทิตย์สถานทูตบราซิลมารับไปแล้ว2คน ถึงวันนี้รับไปแล้ว24คนคืออินโดนีเซียบังกลาเทศปากีสถาน วันนี้คงมีสถานทูต ที่อยู่ระหว่างการมีแผนมารับอีก236คน ผู้ว่าบอกว่ากระบวนการต่อจากนี้ก็ส่งไปยังสถานทูตเพื่อรับตัวกลับ บอกว่าคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทย TBC ของฝั่งจังหวัดตากและจังหวัดเมียวดี พูดคุยกันเมื่อวันเสาร์ ประชุมโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติ สรุปแนวทางกันว่าจะใช้สะพานมิตรภาพแห่งที่2ถ้าพร้อมเรื่องของ สถานทูตจะมารับสมช.แจ้งมายังจังหวัดเปิดรับได้ ประสานสองฝั่งด้วยระบบ TBC เรื่องกำลังเจ้าหน้าที่ จากเดิมที่วิเคราะห์ทั้งสถานที่รองรับและบุคลากรที่ทำงานกันมา ตอนนี้ยังเพียงพอแต่ได้รับความกรุณาจากรัฐบาล คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม กับคุณอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่งมีกระทรวงต่างประเทศได้รับมอบหมายเจ้าหน้าที่ประสานงาน ส่วนกระทรวงอื่นที่จะมาช่วยในทีมสหวิชาชีพคัดกรอง อาจจะมีบุคลากรส่วนกลางมาช่วยด้วย ปัญหาตอนนี้คือท่าข้ามจะทำยังไงบริเวณท่าข้าม ผู้ว่าบอกว่าศูนย์สั่งการชายแดนโดยข้อแนะนำของสมช.ขอบคุณกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ก็นี่แหละที่คุณรังสิมันต์โรมเป็นประธานไปลงพื้นที่ เชิญจังหวัดไปร่วมปรึกษาหารือที่รัฐสภาสัปดาห์ที่ผ่านมา ประกอบกับจังหวัดมีการประชุมผู้ประกอบการ59ท่า ต้องดูว่ามีการกระทำผิดใดๆหรือเปล่า พิจารณาเรื่องการปิด การประกอบการต่างๆ ซึ่งตอนนี้ผู้ว่าไม่ได้บอกว่าอำนาจปิดมันอยู่ที่ใคร ทะเลาะกันอยู่ระหว่างนายด่าน แม่สอดนายด่านศุลกากรแม่สอดกับผู้ว่า นายด่านศุลกากรบอกไม่มีอำนาจปิดเพราะว่าศุลกากรมีหน้าที่เก็บภาษี เท่านั้น ผู้ว่าก็บอกว่าสมช.เคยบอกว่าจะปิดจะเปิดต้องถามหน่วยราชการอย่างน้อย3แห่งนั่นแหละ มันก็เลยเละเทะเพราะเราไม่รู้ว่า ตกลงบ้านเมืองนี้จะเอาอย่างไรกันแน่ ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นครับ เป็นประเด็นว่า จากนี้ไปก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไร ประเมินกันว่าเหลือไม่เหลือหมายความว่า มี อะไรที่ คิดว่ายังมีภารกิจที่ไม่จบสิ้น และป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ได้อย่างไรอีกตรงนี้สำคัญ เพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น เรื่องหนัก ว่าอ้าว คิดว่าจบมันไม่จบ หรือว่ามันสามารถฟื้นตัวได้ตลอดเวลา และมันจะนำไปสู่ความซับซ้อนว่าไทยอาเซียนพยายามจะแก้ปัญหาเมียนมาภายในด้วยนะครับ เราจะปฏิบัติต่อชิตตู่ DKBA KNU รัฐบาลกลางของมินอองหลาย จีนเขาคบทุกฝ่าย แต่อาเซียน มีประเด็นว่าตอนนี้ ประธานอาเซียนปีนี้คือนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม แล้วก็เชิญทักษิณชินวัตรไปเป็นที่ปรึกษาด้วย ทีนี้มันก็ไม่รู้ละ อาเซียน เอายังไงเพราะจุดยืนอาเซียนกับจีนในกรณีสงครามกลางเมืองพม่าก็ต่างกัน ทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาของอันวา ในฐานะส่วนตัว หรือในฐานะที่เกี่ยวอะไร กับ รัฐบาลไทยบ้าง สิ่งที่ทักษิณไปพูดไปแสดงความเห็นในที่ต่างๆมันโยงกับรัฐบาลไทยหรือไม่ ตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเรามีกระทรวงต่างประเทศที่ทำงานกับอาเซียน แต่เรามีทักษิณชินวัตรที่ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐบาล ที่จะทำอะไรพูดอะไรแสดงความคิดเห็นอย่างไร เราก็มองไม่ออก ว่าอ้าวตกลงมัน เราต้องทำยังไงอ่ะ มันถึงจะมีความ ชัดเจน มันมีหลายประเด็นเป้าหมายภารกิจที่มันทับซ้อนกันอยู่ทางด้านการทูตอาเซียน การทูตจีน และยังมีอินเดีย อยู่นะครับอีกด้านหนึ่งอย่าลืมเพราะว่าอินเดียนั้นก็เป็น เพื่อนบ้านของพม่าที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเช่นกัน อินเดียกับจีนเขามองตรงกันไหมเกี่ยวกับปัญหาภายใน แน่นอนเรื่อง call center เนี่ยมันหนักมาทางด้าน ชายแดนติดกับจีนแต่มองในแง่แก้ปัญหาภายในสู้รบกัน ยุติสงครามยังไงเจรจาอย่างไร เราก็ดูไม่ออก แต่ที่สำหรับไทยเองตอนนี้หลิวจงอี้ คือจีน ชิตตู คือ BGF และยังมีมินออนไลน์รัฐบาลทหารพม่า เราดีลกับพวกนี้ยังไม่นับชนกลุ่มน้อยอื่นๆนะครับที่จะมีผล ข้างเคียงและผลโดยตรง ต่ออนาคตของพม่าที่โยงกับไทย แล้วเราจะแก้ปัญหาภายในของเรายังไง ที่มีการโยนข้อกล่าวหาตั้งข้อสังเกต ว่าเฮ้ย ไทยนี่แหละ เป็นจุดรวมของเหล่าบรรดามิจฉาชีพอาชญากรข้ามชาติทั้งหลายแหละ เมียวดีเป็นเพียงหนึ่งในจุดเท่านั้นเองแต่จริงๆเข้ามาซ่องสุมกัน อยู่ในเมืองไทยมากมายหลายด้าน ถ้าหากไม่คิดไม่ทำก็จะ ท้ายที่สุดมันจะมาโต และฐานจริงๆมันจะมาอยู่ในประเทศไทยมากกว่า เมียวดี มากกว่ากัมพูชาอีก ทั้งหมดนี้ต้องมีความชัดเจนจากรัฐบาลไทยครับ เพราะมันไม่จบ นี่มันเป็นเพียงหนึ่งในกระบวนการที่เราต้องปราบ และต้องจัดการระยะยาว ถ้าเราไม่เคลียร์เรื่องคอร์รัปชันและเราย้ายตำรวจสอบสวนตั้งกรรมการก็แค่นั้นเอง เป็นพิธีกรรมเท่านั้นเอง เสร็จแล้วหลังจากผ่านไประยะหนึ่งก็เงียบ กลับมาก็ไม่มีอะไรใหม่ อันตราย เพราะว่ามันคืออย่างที่เฮียกวงที่แม่สอดลุกขึ้นมาโวยวาย ฝีเนี่ยมันความจริงมันยังไม่ได้แตกนะ มันยังเป็นฝีผุพองอยู่ เราเห็นหนองเต็มไปหมด แล้วมันพร้อมจะแตกได้ตลอดเวลา เพราะผลประโยชน์ขัดแย้งกัน และเมื่อไม่มีโครงสร้างการทำงานที่ชัดเจนในประเทศไทยเราเองไม่รู้ใครต้องรับผิดชอบอะไรเนี่ย มันยิ่งทำให้เราหนักใจเลยครับว่ามันจะนำไปสู่อะไรจากนี้ ไม่มีใครบอกได้ เพราะว่าเราโดนกดดัน เราก็รีบทำ แล้วมันก็ได้ผล เพราะว่าความจริงควรจะเป็นไทยที่ทำ สิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่หลิวจงอี้ทำเนี่ย มันควรจะเป็นฝ่ายไทยเราทำมานานแล้วด้วย ชิตูจะไม่พูดอย่างนี้ถ้าหากไทยเข้าไปจับมือกับฝ่ายต่างๆ ทั้งกองทัพพม่า ทั้งฝ่ายต่อต้าน ทั้งชิตู แต่ว่าเขามองไทยเป็นหนึ่งในปัญหาไง เขามองว่าเราเป็นไม่ใช่ทางผ่านเฉยๆนะ เราเป็นฐานสำคัญของปฏิบัติการที่อันตรายผิดกฎหมายและสุ่มเสี่ยงด้วย แต่พอจีนมาเขาก็จะบอกว่าอ้างเห็นไหมไทยถูกจีนกดดันด้วย ไทยถึงต้องยอมทำ และถ้าจีนผ่อนคลาย มันก็จะกลับมาสู่รูปเดิมหรือไม่ และต่อไปนี้มันจะมีการทำงานร่วมกันอย่างไร ปฏิบัติการร่วมจะอย่างไร กรุณาแจ้งให้กับประชาชนไทยทราบล่วงหน้าด้วยครับ รัฐบาลไทย กรุณาอย่าว่าทำเสร็จแล้วค่อยหาวิธีอธิบายทีหลัง อย่างที่เราเห็นอยู่กรณีหลิวจงอี้ทางจีนเนี่ยเขาเห็นแล้วล่ะว่าเขาได้ผล การที่เข้ามากดดันอย่างนี้ได้ผล แต่เขาก็พยายามจะบอกว่าทำอย่างการทูตและเป็นความร่วมมือ ไม่ใช่เป็นการมากดดัน ไม่ได้มาสั่งการอะไร แต่เราดูวิธีการทำงาน อาจจะเป็นเพราะว่าจีนเขาจริงจัง แล้วก็ดูเหมือนกับว่าปกติไทยเราจะไม่ทำอย่างนี้ แต่เวลาเขาทำจริงปั๊บเนี่ยไอภาพที่มันเดิมที่เราไม่เคยเห็นมันก็เกิดขึ้น คำถามมันก็เกิดว่า เอ๊ะตกลงนี่คือมา กดดันเราจริงหรือเปล่า นี่คือคำถามใหญ่ที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจากนี้ไปทุกย่างก้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ โดยด่วนเลยนะครับ ไปกดติดตาม subscribe Suthichai live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้ 1,420,000 แล้วครับ เราให้ได้ 2 ล้านใน 6 เดือนนะครับ ช่วยกันทุกท่านครับ